สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม kobelco เอส เค สองร้อยครับ หลังจากพักผ่อนกินข้าวเที่ยงเสร็จครับ ก็ลุยงานกันต่อเลยครับวันนี้ ก็เสียหนึ่งครับเหมือนเดิม ร้อยเก้าห้าครับ ก็สิบล้อก็ไปสองร้อยสามสิบครับ ลอกหน้าดินบางๆออกแล้วก็เจอหินครับก็ ใส่อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดตักครับ วันนี้ก็มีรถมาห้าคันครับ วิ่งทั้งวันก็จะตกอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าเที่ยวครับ พายุก็เข้าครับวันนี้ มากันสี่ห้าคันนู่นแล้วครับ หกล้อก็มามาวิ่งร่วมด้วยครับ ก็หกล้อก็สามร้อยห้าสิบพร้อมเกียรติครับ แต่พูดถึงเรื่อง วันละหลายเที่ยวก็หกล้อครับ จะได้งานกว่าสิบล้อครับ เพราะว่าพื้นที่ครับแคบ หกล้อนี่วิ่งสบายครับ ต่างจากสิบล้อครับ ถ้าสิบล้อก็ จะช้าครับ หินถือว่าสวยครับวันนี้ สำหรับรายได้รถขุดนี่ วันละสองหมื่นห้าถึงสามหมื่นครับ ต่อวันนะครับ สิบล้อก็วันละยี่สิบเที่ยวครับ ก็ ลงแถวบ้านผมก็เที่ยวละสองร้อยห้าสิบครับ แต่ลงแถวนี้เที่ยวละ สองร้อยสามสิบครับ จะแตกต่างกันครับ ใส่เยอะพอสมควรครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ